กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย วันนี้เป็นการ เสนอรายงานของสปสช.รายงานการสร้างระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่ง ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นรายงานที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น เป็นเ, เอกสารที่สำคัญในการที่จะดูเรื่องระบบสาธารณสุข ของประเทศไทยนะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับในคณะทำงานที่ทำรายงานข้อมูลต่างๆที่สมบูรณ์แบบนะครับ ก่อนอื่นท่านประธานครับผม เคยทำงานนะครับเคยเป็นคณะกรรมการ หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับในตัวแทนของท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ด คณะใหญ่แล้วก็บอร์ดของควบคุมคุณภาพนะครับก็จะเข้าใจการทำงานของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ของเราเป็นอย่างดีนะครับ ก็เรียกว่า หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเป็นของประชาชนนะครับแล้วก็เป็น เรื่องที่ประชาชนเนี่ย เขาถือว่าเขาเป็นเจ้าของนะครับแล้วเขารักนะครับแล้วเขาต้องการให้หลักประกันสุขภาพเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาได้ ได้มีประโยชน์สูงสุดในการที่ การทำงานการการใช้ชีวิตเขาเนี่ยนะครับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยจะถือว่าเป็น หลักประกันชีวิตของเขานะครับ ซึ่งหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็เรียกว่าบัตรทองนะครับ ผมเข้าใจว่านะครับว่า คนที่ตั้งคำว่าบัตรทองเนี่ย จะส่งสัญญาณไปถึง ผู้ให้บริการนะครับ ว่า คุณต้องบริการ ประชาชนเทียบเท่ากับ บัตรทองนะครับก็คือบัตรที่สูงสุดนะครับแล้ว ผมสมัยรับราชการนะครับก็เข้าใจนะครับว่าเราต้องบริการประชาชนให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้นะครับซึ่งสปสช.ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปีนี้ก็ หกสิบสี่ นะครับก็ สิบเก้า ปีแล้วนะครับงบรายหัวจาก หนึ่งพัน ยี่สิบสอง บาทเป็น หนึ่งพัน สามพันหกร้อย บาทในปี หกสิบสาม แล้วก็เป็นปี หกสิบสี่เนี่ยก็ สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับก็เรียกว่ามีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สิทธิประโยชน์ ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเรียกว่าหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยได้เป็นขวัญใจนะครับถือว่าเป็นนโยบาย รัฐบาลทุกรัฐบาลที่ ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ว่า นี่คือนโยบายที่ดีที่สุดนะครับในเรื่องของการที่ประชาชน มีความชื่นชมมากที่สุดนะครับ ก็ ในเรื่องของรายงานฉบับนี้นะครับก็ต้องบอกว่า อยากจะ ดูเรื่องกรอบแนวคิดนะครับโดยเฉพาะเรื่องท่านนายกนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับผมอยากให้ท่านได้อ่านรายงานฉบับนี้ให้ละเอียดนะครับโดยเฉพาะกรอบแนวคิดด้านการเงินการคลังนะครับถ้าท่านเข้าใจกรอบแนวคิดด้านการเงินการคลังเนี่ยท่านอาจจะให้งบประมาณ ของหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้เยอะกว่านี้ให้งบประมาณด้านสาธารณสุขให้เยอะกว่านี้นะครับซึ่งในหน้าสี่สิบนะครับรายงาน รายจ่ายด้านสุขภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับของ ประเทศเนี่ยครับ มาตรฐานเป็นยังไงนะครับก็บอกว่า ไม่ควรน้อยกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับแล้วก็ไม่ควรเกิน สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ปัจจุบันของเราในปีหกสองเนี่ย ก็ สี่จุดศูนย์สอง ก็ถือว่าเราผ่านมาแล้วนะครับก็ถือว่าตอนนี้เราก็ดีขึ้นในเรื่องของการการที่จะเทียบกับ จี ดี พี นะครับอันที่สองคือรายจ่ายของรัฐบาลด้านสุขภาพนะครับต้องไม่น้อยกว่า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณนะครับและไม่น้อยกว่าและไม่มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณของเราประมาณ สิบหกจุดห้าหก ในปีห้าในปีหกสองนะครับก็เรียกว่าใกล้แล้วนะครับแต่ผมยังเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าเราได้งบประมาณที่เยอะกว่านี้นะครับแล้วมีการบริหารจัดการที่ดีกว่านี้นะครับก็ทำให้เงินไปถึงหน่วยบริการได้เยอะกว่านี้ค่าจัดการก็คือปีหกหนึ่งถึงปีหกห้านะครับตั้งเป้าประสงค์ไว้สามอย่างนะครับก็คือประชาชนเข้าถึงบริการนะครับการเงินการคลังมั่นคงแล้วก็ดำรงธรรมาภิบาลนะครับ ประเด็นจะอภิปรายวันนี้ก็คือเรื่องผลงานนะครับผลงานผมผมผมว่าดีมากนะครับผมให้ A บวกบวกนะครับการให้สิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับการล้างไตการดูดูแลผู้ป่วยโรคหายากการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์การผ่าตัดหัวใจการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนตับเปลี่ยนไตนะครับการรักษาโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สเตมี่นะครับรวมทั้งอื่นๆนะครับวัคซีนห้าโรคโรต้าวัคซีนนะครับรวมทั้งการตรวจคัดกรองไวรัสตับอักเสบซีและการรักษานะครับผ่าตัดแบบวันเดียวนะครับแล้วก็ มีสิทธิประโยชน์ด้าน คัดกรองดาวน์ซินโดรมอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามีมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งนี่คือความสำคัญนะครับเพราะว่าสมัยก่อนตรวจดาวน์ซินโดรมเราต้องไปตรวจเอกชนนะครับก็ต้องเสียเงินนะครับตอนนี้ค่าใช้จ่ายประชาชนนี่ลดลงนะครับ นี่คือสิ่งที่งดงามว่าการที่เรามีระบบสุขภาพที่ดีประกันสุขภาพที่ดีเนี่ยจะลดค่าใช้จ่ายของประชาชนนะครับแต่ก่อน ไม่มีเงินก็ต้องเสียนะครับพ่อแม่ลูกป่วยก็ต้องจ่ายเงินนะครับต้องจำนองมีหนี้มีสินนะครับฉะนั้นแล้วในเรื่องของหลักประกันสุขภาพถือว่าเหมือนรัฐซื้อประกันให้ประชาชนนะครับแล้วรัฐมาบริหาร บริษัทประกันเนี่ยให้เกิดคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับประเด็นที่สองนะครับเรื่องของช่วงโควิดเนี่ยผมขอชื่นชมบทบาทของสบชในการสนับสนุนนะครับเรื่องของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับบางทีก็คิดก่อนนะครับด้วยซ้ำไปนะครับเรื่องของต้นเตียง ก็ต้องบอกว่าโดยรวมแล้วนะครับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราต้องสนับสนุนแล้วก็ขอให้กำลังใจ ชาวสปสชทุกท่านนะครับที่ได้ทำงานหนักเพื่อพวกเราทุกคนครับขอบคุณมากครับ